หมุนมาค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็หลายคนก็คงดูคลิปเมื่อเช้าไปแล้วนะคะว่าเกลือมาเน้นๆเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะมีแบบมันเป็นช่วงแบบช่วง raid ท้ายซีซั่นนะคะ มันก็เลยจะเป็นแบบของแจกเยอะนิดหน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะว่าวันนี้มีอะไรแจกบ้างนะคะ ก็จะเป็นแจกตรงนี้นะคะคัมภีร์วันพันแมน แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เชียร์ทีมรับไอเทมฟรีนะคะ ก็อันนี้ก็ไปเชียร์ไปเล่นกันได้นะคะ ทุกคนต่อไปก็จะเป็นวันนี้นะคะ ก็จะได้รับอิโมจินี่นะคะถาวร เห็นไหมน่ารักมากมันเหมือนมันเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ในวันพันแมนนะทุกคนเป็นตัวละครที่โหดอยู่นะ ก็โหดอยู่นะคะ แต่ไซตามะนี่คือหมัดเดียวก็แตกเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นล็อกอินต่างๆนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะจะมีกิจกรรมสุดมัน แล้วก็ทำภารกิจรับไอเทมฟรีนะคะ แจกเยอะจริงไม่จีจ๊ะนะคะ ทุกคนนี่นะคะก็มาล็อกอินมาเล่นกันนะคะ ก็คือจุดประสงค์หลักของวันนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็คือวันนี้นะคะจะมาทำการสุ่ม Brawl Pass นะคะ เพราะว่าสายฟรีนะคะ ทุกคนอันนี้เพิ่ง Brawl Pass เต็มมา 90 นะคะ อันนี้คืออ๋ออันนี้ก็รอซีซั่นหน้านะคะ ซีซั่นหน้าจะเป็นแบบคริสต์มาสอะไรนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะคือกงล้อโชคชะตาของเรานะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะว่าจะได้สกินอะไรตอนนี้มีค่าผลงานปัจจุบันอยู่ที่ 855 นะคะ ก็เราก็หมุนไปบ้างแล้วนะคะ ทุกคนหมุนมาค่ะ ปึ๊บปึ๊บบัตรคือมันไม่ออกหรอกทุกคน คือเราไปสุ่มอะไรเงี้ยก็ได้แต่เกลือทำไมเราต้องเกลือล่ะทุกคน ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะคะ ทุกคน เบื่อการลุ้นโชคมากทุกคนมันไม่ใช่มันไม่คุ้มอะไรหรอกเนี่ย ออกไหมออกไหมอันนี้ก็ได้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน หมดนะคะ ก็ไม่ออกนะคะทุกคน แต่เราก็ได้เป็นเนี่ยนะคะเอฟเฟกต์แวมไพร์ถาวรทุกคนแล้วก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมา แต่อยากได้อยากได้สกินอะไรอย่างงี้นะ หรือว่าทำไมเธอทำกับฉันได้ ก่อนที่จะ นี่นะคะพิเศษอันนี้ก็คือสามารถซื้ออันนี้ได้นะทุกคน ซื้อบัตรอะไรอย่างนี้ได้นะคะ วอลพาร์นะคะเดี๋ยวคิดว่าเดือนหน้าน่าจะเติมนะคะเพราะว่า มันคุ้มไงทุกคนมันได้ skin เยอะนะคะ เจ็บนี่อีกนานนะคะเดี๋ยวเรามาดูการจัดเตรียมนะคะเอ้ยมาดูการปรับแต่งนะคะมาดูเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะทุกคนนี่มา เดี๋ยว ลองเลือกมาสักฮีโร่หนึ่งนะคะทุกคน เอฟเฟกต์นะคะเราจะทำการ เอ้ย สวมใส่ไปนะคะ เอาเอฟเฟกต์ warp อยู่ไหนนะทุกคน เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะคะทุกคน อ๋อเราต้องไปกดรับก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เหมือนเบลอนะคะเหมือนเบลอ นี่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะคะดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหน ไหนลองใช้สิ นี่อ๋อก็จะเป็นแบบหลอดแก้วแตกเพราะว่าเป็นแบบแวมไพร์อะไรอย่างงี้นะทุกคน และอันนี้คือคุณหมอแวมไพร์แล้วก็ใช้ไปนะคะ ใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นวิ่งแบบนี้สีแดงๆออกมานะคะ อันนี้คือส่วนประกอบฟรีนะคะก็เอามาเป็นเพชรเอาอะไรก็ได้นะทุกคนนี่ เจ็บบ้า เจ็บบ้าทุกคนเหลือเดี๋ยว มันจะมีแบบ คำพงคำพีอะไรเงี้ยเหลือนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่ม เอาตรงนี้นะคะเป็นวงเวทมือปราบนะทุกคน มัดรวม คือแบบ ได้มา1อันนะคะ <laughs> กับวงเวทวันพันแมน คือทุกคนคือเราไปสุ่มกล่องแล้วใช่ไหมคือเราโดนไปแบบ800อะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้อะไรสักอย่างเลยคือเจ็บ เจ็บจริงนะคะคลิปนี้ไม่ใช่การแสดงนะคะทุกคน คือเราก็แบบหมดใจกับ RV เราก็ไม่อยากสุ่มอะไรแล้วอะทุกคน มันก็แบบมันก็เป็นการสุ่มไงทุกคนมันก็เป็นการลุ้นโชคเป็นอะไรเงี้ยทุกคน แต่เราก็แบบอุ้ยมันเปลืองตังอะใช่ไหมทุกคนมันเปลืองตังจริง เปลืองตังจริงๆนะคะ เนี่ยอย่าหาทำนะทุกคนเปอร์เซ็นต์ออกน้อยมากอย่าหาทำนะคะทุกคน เจ็บจริงนะคะคลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราเยอะๆด้วยนะคะสำหรับ ถ้าคลิปนี้นะคะไลค์ถึง30ไลค์นะคะเดี๋ยวเดือนหน้าจะซื้อ Warrior Pass คริสต์มาสมารีวิวนะคะขอแค่30ไลค์นะคะทุกคน